Channel สวัสดีครับผมพบกับผมตาวัน Channel วันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งเกม อาร์ โอ วี เกมที่มันสำหรับผมเลยสำหรับผมว่า number one จริงๆผมชอบเกมนี้มาก ว่าผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะครับ ครับ ที่ชื่อว่าเวียนะครับ แล้วก็เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับมันกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ เราเล่นกันเอาสนุกเท่านั้นนะครับ ก็เวียก็ ลัง อัดก็ผมก็เล่นเพื่อสนุก เอา เล่นสนุกนะ เล่น กัน แบบ แบบสนุก นะ นะเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมได้ไปตอบแชทกับเพื่อนใน อาร์ วี แล้วได้ เล่นกันแบบสนุกนะเพื่อนมาเดี๋ยวเราส่งรูปไปให้เขาก่อน เล่นกันแบบสนุกนะเพื่อนโอเคเราไม่มีความเครียดต่อกันเพราะเราไม่ใช่คนที่เค พร้อมยัง พร้อม ยัง กดเลยกดเลยพร้อมยังพร้อมยัง โอเคครับเดี๋ยวเรากดเลยละกันเออพร้อมยัง แปะก็เวียนะครับก็นี่สามารถแอดชื่อไปได้เลยนะครับชื่อเฟซดังนี้เลย นี่ครับชันพลขันขาวใครอยากแอดแอดไปเลยนะครับ <coughs> กูจะตาย เนี่ยหา ตัวน่าเล่นก่อนนะผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรไหมแต่นี่เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากๆเนอะถ้าผมแพ้ก็ ขออภัยด้วยทำไมดูแล้วไม่น่ารอดวะเล่นตัวนี้จริง เอามาไม่เป็นไรหรอกเขาน่าจะเลือกตัวของเขาได้แล้วถ้าผมแพ้ก็ขอโทษด้วยนะท่านผู้ชมอ้า แพ้ โดนตบอีกแล้ว แบบไม่ตัดออกด้วย เอาดิกูไม่ตัดออกด้วยนะคนดู ท่านผู้ชมผมแพ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเวียโรยไม่ตัดกูไม่เลือกแวนอ่ะกูมันเลือกแค่นี้ พอละนะครับก็ เราเล่นเอาเบอร์ความสนุกนะครับไม่ได้เล่นแบบขิงแบบไอ้เก๋บีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเราเล่นเพื่อเอามันเราสนุกอย่างเดียวนะครับอย่าดราม่าและซีเรียสนะครับก็อันนี้เป็น อี พี สอง อี พี แรกก็เป็นหนึ่งหนึ่งกับใครก็ไม่รู้โดนตบมา สาวว่าเล่นมูราใช่ปะเออใช่มูรากาแล็กซี่อะไรเงี้ย กูจะตาย ไงไงโอ้ย โอ้ยค้าง เดี๋ยวเดี๋ยว เวียเวียเฮ้ยเน็ต อันนี้ผมไม่ได้อ้างนะดูดูดูเน็ตผมสิ โอ้เน็ตพ่องตาย นะครับมาคิเบามากผมโดนตบหลิว โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วแม่งเอาขาป้อมด้วยเอาขาป้อมด้วยเอาขาป้อมด้วย เอาดิแม่งเอาขาป้อมด้วย ผมต้องยืนเล่นแหละเอาตรงๆไหมตอนนี้ เน็ตมันมันติดเน็ตด้วยแหละท่านผู้ชม ผมมานั่งเล่นตรงนี้นะเดี๋ยว แม่งสถานที่ไม่เป็นเต็มใจมากอะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมออกไปเล่นข้างนอกดีกว่านะแม่งสถานที่ไม่เต็มใจท่านผู้ชมเน็ตแม่งโคตรกระตุกเลย กระตุกลูกตาผมมากเมื่อกี้แล้วเพื่อนแม่งก็รีบจบ เพื่อนก็รีบจบนอกเพื่อนก็รีบจบนอก อยากจะจบคนดังอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวครับผมไม่ดังหรอกผมไม่ได้ถนัดตัวอะไรถ้ามีสารกรเงียบคลิปอยู่ แล้วก็มา มามาผมเริ่มดูละเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน เช็ดกล้องแป๊บไม่ไงเชี่ย อืม ผมจะฝึกฝีมือไปพร้อมท่านผู้ชมนะ เออ มามากูกลับบ้านก่อนจะแตกแล้วหำ ท่านผู้ชมไม่ต้องดราม่านะว่าผมกากยังไงผมก็กาก ผู้ชมกันที่เล่นเก่งก็บอกผมหน่อยนะผมจะได้ไปฝึกกับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวโปรดผมนะ ถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมพลาดอาจจะพลาดด้วยอันติผมถ้ามันเล็งดีๆมันอาจจะมีประโยชน์อยู่ เดี๋ยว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 นะมา อืมนะครับมาครับมาครับมาครับไม่ให้เลือดหรอกครับไม่ให้เลือดหรอกครับไม่ให้เลือดหรอกครับมา ผมตายเออกูตาย ตายจนได้ เออเหมือนกับยูทูบเบอร์โดนตบ แม่งคล้ายๆดัก stream ยังไงวะ ไอสัตว์กูโดนตบละ ก็ ป้อมแตกแล้วแม่งก็รีบจบป้อมเกินป้อมกูพังแล้วไอ้แค่นี้ เอ๊ะ โอ้ยแม่งรีบจบป้อมเกิน ผมก็เลือกผิดแม่งกูผมก็กังวลใจอยู่ว่ากูจะเลือกแวนหรือเลือกตรงนี้ดีหำ เดี๋ยวเราจะลองอีกตานึงก็ได้มาเพราะตอนนี้ผมไปเคลียร์พื้นที่มาเนี่ยลบรูปที่กูแคปมาหมื่นรูป แม่งเอาขาป้อมด้วยไอ้ซาด เอากูซะแรกเป็นโจ้ไอ้เฮน ตาหน้ากูเล่นตัวนี้บ้างเล่นไม่เป็นก็ตาม เอาฟอร์เรนดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งดูทรงแล้วแม่งไม่น่ารอด เพราะกูกาก <laughs> ผมกากนะท่านผู้ชม มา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 ผมกากผมบอกแล้วแล้วผมก็ออกของมั่วชิบหาย หวยเอ้ย ก็ใครจะด่าผมก็แล้วแต่เลยนะเออแต่อย่าด่าแรงนะครับติชมได้เด้อแต่อย่าด่าแรงนะไอสัตว์เดี๋ยวด่ามากมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้าบ้าบ้าปิ้วเออ หอยนะ เฮ้ยกูจะตายเฮ้ยนี่มันสบายเหมือนกันมา มึงเจอกูแน่เสร็จกูเอามันหายไปไหนวะ นี่ ผมเน้นหานะผมบอกก่อนนะมาธนูดูดเลือดมาไอสัตว์มาแม่งดุเดือดชิบหายไอสัตว์มามามาเออกูขอคิวตัวหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชมอย่างน้อยก็ยังดีอ่ะ ได้คิวสักตัวหนึ่งไอ้เหี้ยไม่ดูไม่น่าค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ ได้คิวตัวเลยเหรอ เหมือนตบเด็กน้อยยังไงก็ไม่รู้กูอะโดนตบเด็กหมายถึงกูนะเป็นเด็กน้อยนะ เอ้าเดี๋ยวตาหน้าผมบอกมันก่อน แม่งคุยไอ้ป้อมกูแตกเอ้ยเขามีการอะไรนู้นด้วยนะไม่ยอมจบป้อมก่อนนะ เอออยากให้ยูทูบเบอร์ได้โชว์แต่ไปแค่โดน หรือเปล่าหรือไม่ก็อย่างรอของเต็มมาสู้กันดีกว่าโอ้ไม่น่าใช่ใส่เพื่อนผมนะ น่าจะรอของมากกว่าหรือไม่ก็สงสารไก่สงสารไก่แต่ว่าเพื่อนผมตรงนี้น่าจะหัวเราะอยู่เพราะความกระจอกของผมเออเออเออกูว่าเดี๋ยวกูเล่นตัวนี้บ้างเลย What What the fuck ดูไป มันก็โดนหลอกมาฆ่าไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมได้ทำการนั่งเครียดอยู่ริมตลิ่งข้าวปลาไม่แดก เออ อืมเหี้ยเอ้ยโดนไหมล่ะมึง โดนไหมล่ะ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  กินข้าวหรือไม่ มาโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะเหมือนแม่งเหมือนรู้ว่ากูเล่นตัวนี้ไอ้ทำ เอ้ยเอ้ยแม่งแม่งเอาป้อมขาป้อมแน่กูตาย แม่งกูก็ดีแต่แหกปากมา มามาแม่งโหดจริง เออยอมรับฝีมือยอมรับแหละไอ้สัสยอมรับแหละ แล้วกูห้าวกับใครไม่ห้าวแล้วแม่งเล่นเป็นด้วยไอ้กูคิดว่าเล่นเป็นแต่พี่ฟ้าไอ้เหี้ยดิ แล้วใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูแล้วมึงไม่ skip นะไอ้หน้าพอเถอะ เพราะเห็นหลายๆคนแม่ง skip ผมที่สู้ยอดวิวก็ตก ผมบอกไปกวนๆนาย พูดเกิน ไอ้เชี่ยกูพิมพ์ผิดอีก เกิน นายโหดเกิน อ่ะอย่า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 จ้าจ้า เอาฟินิกกูไป เออไอเออ ตอนนี้เชื่อเลยท่านผู้ชมอะ ร้อยทั้งร้อยแม่งหัวเราะกูอัปรีไอ้กากอะไรเงี้ย อ้า ลิงก็ว่าวไอ้เหี้ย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 เหี้ยเอ้ยไอ้ห่าน่ะภาษาลาติโน ท่านผู้ชมครับกดไลค์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจทีไอ้จะได้มีกำลังใจในการอัดอาวีบ้าอีตายซะ กูไอ้สองฮิตวันนี้เป็นวันตายของเรากูหนีได้กูมีฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์กระดุมฟิกเกอร์ไอ้รอดแล้วกู เฮ้ยเชื่อโดนป้อมยิงตาย เดี๋ยวเรามาแอบลึกๆนะครับลึกๆลึกๆ ความความลึกของมันน่ะเนอะ มันเหี้ยอะไร อีอีหนียิงว่าวอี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 มาซีมาซีฉันคืออัศวินรัตติกาลา กูโดนไหมล่ะ มึงเคยเล่นมาก่อนไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นโหดที่ไป มันจบป้อมกูคอยดูท่านผู้ชม กูยอมแพ้แล้วไอ้เหี้ยโหดเกินกูเครียดกูเครียดแล้วตอนนี้เพื่อนผมกำลังบอกผมรู้มันบอกทำได้แค่นี้เองหรอ ช่องร้อยซับทำได้แค่นี้เองหรอใช่ครับทำได้แค่นี้ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการ อาร์ ไอ พี หรือตายประมาณกับสิบรอบก็ไอ้เหี้ยหรือว่ามันจะคิวให้ได้สิบรอบก่อน เออหลักการนี้ไปไปได้อยู่เออ ไม่เป็นไรเรื่องสองตากูก็อ้างได้ว่าเด็ดขาดแก แผนชั่วเออผมไม่อ้างหรอก ผมดีร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวค่อยอ้างหยอกหยอกหยอกไปดูกันต่อแล้วครับก็ผมว่าใครที่ดูจุดนี้คิดว่าคลิปจะจบแล้วไม่ไอสัตว์ที่ไหนได้มีต่อ มันต้องยาวหน่อยเว้ย กูไม่ได้อัพคลิปมาประมาณวันหนึ่ง ตุ้ยไม่ได้ไม่อัพอยู่เมื่อวานก็เล่นอยู่แต่ตอนนั้นเล่นกะเกิน ใช่ ที่ห้องครับรอเพื่อนมาเชิญเวีย เชิญเวีย เล่น อีก ตา ตาเดี๋ยว พร้อมยัง พร้อม พร้อมยัง ได้ห้ามเล่น ห้าม เล่น ตัว เออ โอเคนะ เคนะเคนะ คุณไทย นะ ไปครับเราไม่รอ กูเล่นตัวไหนเดี๋ยวท่านผู้ชม เอาตัวไหนดีวะ ผมผมกลัวหมดแล้วตาตัวไหนกูก็แพ้เอาตรงๆ อารมณ์แบบมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวหมายถึงกูนะคิดว่าเฟี้ยวเหรอ เป็นไงไงโดนสเต็ป ทำอุปกรณ์ เนี่ยกูจะเล่นจริงเหรอ น่าสนอยู่ ฮ่าฮ่า มันก็น่าสนอยู่นะ กูเล่นกลับบ้าง ก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย ก็ได้เปรียบบอกว่าไม่รู้ แต่น่าจะแพ้ ไม่รู้ว่าลองเล่นไปก่อนเถอะท่านผู้ชม ไม่อะลองเล่นอะ ถ้าตัวนี้มันเก่งยังไงมันต้องสุดในรุ่นนะครับก็แบบ มา ก็ ไม่รู้หรอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบมา ซาซาเกโยซาซาเกโยซีซือเรชินาซาเกโยไม่เอาตรงๆไหมกูไม่รู้กูจะเล่นตัวไหนกันแน่ไอ้ เวน มาครับ ซาดูโลกก่อนไอ้เหี้ยโลกโคตรบดเลยท่านผู้ชมมามาครับผมเล่นไม่เป็นหรอกตัวนี้ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ มา เฮ้ยทำไมเวนมันออฟไลน์อ่ะเออคิดว่าโยนเกม เดี๋ยวผมล่อล่อมันออกมาก่อน เฮ้ยผมแพ้อีกก็เอาตรงๆไม่กลัวของไม่เป็นอ่ะท่านผู้ชมถ้าออกเป็นอาจจะเก่งกว่านี้นิดนึงนะ เขาเรียกว่า ลอกเลียนแบบ skill เขาเรียกว่าก๊อปปี้ เพิ่มภูมิก๊อปปี้ไอ้สัสนั่นมันก๊อปปี้เพิ่มภูมิอ่ะคนละคนคนละคนคนละเจ้าครับคนละเจ้า มา เอ้าเน็ตเวน ท่านผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยหน้านะครับ แม่งเก็บไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่เหลี่ยมอ่าหยอกหยอกผมก็เก็บผมล้อเล่นเดี๋ยวล้อเล่นนะเพื่อนนะ กาแฟเพิ่มภูมิมามึงไอ้สัสไอ้สัสเอากับกูเปล่าไอ้สัส พอพออย่าบ้าอย่าอย่าเหิมให้ตะวันอย่าเหิมไอ้ตะวันอย่าเหิม ไอ้ตะวันอย่าเหิม หนุ่มเหมือนกันนะเนี่ยเล่นกับเวียก็สามารถ ใครอยากเล่นก็สามารถไปทักแชทเขาไม่น่าจะ แต่ผมไปเก็บเลือดก่อน <laughs> ก็ขอบคุณผู้ที่มาเล่นกับเราภายในวันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมนึกคอนเทนต์อะไรไม่ออกเหมือนกันนั่นแหละนะ เฮ้ยกูเก็บตังค์ซื้อตัวนี้ดีกว่าว่าเฮ้ยมันเจ๋งอยู่นะมันเจ๋งอยู่นะมันไม่ได้อ่อนนะตัวนี้ผมผมว่ามันไม่ได้อ่อนนะ อืม เดี๋ยวเราดักเราดักเราไม่ให้แม่งเก็บ เดี๋ยวเราไม่ให้แม่งเราไม่ให้แม่งเดี๋ยวเราจะหลอกหลอก เขาเรียกว่าไอ้พวกหน้าโง่ไม่ใช่ไอ้พวกสเต็ปหลอกหมายถึงกูอะหน้าโง่ ท่านผู้ชมตอนนี้เน็ตผมหลุดมากนะครับเหล็กมาก โอเคหายแล้วยังวะ โอ้ย นะท่านผู้ชมมา สับแหละสับบอกเลย เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะเนี่ยตัวนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนจริงๆไม่ได้ acting เขาเรียกว่าปฏิกิริยาทางเคมี ก็ท่านผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ มาท่านผู้ชมตายแน่ตาย ท่านผู้ชมครับถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ เน็ตหลุดวะท่านผู้ชมไอ้เชี่ยเออ แม่งบอกเลยว่าโปรดักชั่นนี่เน็ตเน็ตเวน ท่านผู้ชมครับถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยท่านผู้ชมครับมาต่อเลย คือท่านผู้ชมครับก็เน็ตผมแหลกมาก บอกอย่างเดียวคือแม่งแหลกมากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเน็ตผมแหลกมากนะถ้าจะแพ้เพื่อน ผมขออภัยด้วยนะครับถ้าแพ้เพื่อนหรือท่านผู้ชมไม่ ชอบใจผมก็ขออภัยด้วยนะ คือผมแหลกอะตอนนี้คือไม่ได้ไม่ได้ผมยอมให้เพื่อนจบก่อนก็ได้นะตอนนี้ คือผมแหลกมากจริงๆเว้ยคือ แต่ตัวนี้ผมรู้แล้วแหละมันโกงนะเมื่อกี้ก็แบบหาข้อมูลแม่งมือท่านผู้ชมแม่งท่านผู้ชมถ้าเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมเป็นไงไปตายบอกแม่งไอ้สัตว์ เครื่องเวรกรรมผม แม่งไอ้เหี้ยกูโดนหลอยดีแบบนี้ จะเจอสถานการณ์ทำปะวะไอ้เชี่ยไม่ช้าเกินสัตว์แล้วแม่งตายพอดีแม่งดู ถ้าผมตายผมขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมน่าเน็ตและเพื่อนแม่งก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวเสียเปรียบมันก็รีบจบป้อมถ้าไม่รีบก็โง่อย่างเดียว หรือไม่ก็อาจจะแบบอยากจะเชิงกับอยากจะเล่นเชิงกับผมอะไรบนนี้แต่ไม่ก็ ให้คลิปจบเอง แบบมันมีกรณีน้อยมากที่ทำแบบนั้นแต่ผมก็อยากจะสนุกกับมันจังคือตอนนี้ผมแพ้ แน่ๆผมดูอย่างเดียว สถานการณ์ตอนนี้ไม่น่ารอดอะ เราต้องตีเสนอตีเสนียดมันไม่ใช่เสนอ ไอ้บ้าเสนียดมึงมาจากไหนวะ อืมมามา ดูครับท่านผู้ชมดู อืม ก็ผม ไม่เป็นไร เกมมันอยู่ขึ้นอยู่กับป้อมครับใครตีป้อมคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะ ก็แล้วก็แพ้ไม่เป็นไรก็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 แพ้ ก็แพ้ก็คือแพ้ ยุงก็กัดกู ผมบอกเลยผมเล่นไม่มีความสุขมากตอนนี้ผมมาเล่นนอกบ้านนะแบบโดนยุงกัดด้วยแล้วเน็ตข้างในบ้านมันไม่ดี เบื้องหวังว่าจะเข้าใจผมนะถ้าเน็ตผมหลุดหรือกากนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะนี่เป็นวันที่เน็ตผมกากมากที่สุด แล้วนะครับ แต่กูจะไม่ให้อภัยคนที่สังหารโชกุนหรอกนะ โชกุนโอโรจิ แล้วตอนนี้ผมผมไปเอาเพื่อนกลางป้อมแบบนั้นมันก็เสียเปรียบเนาะ ก็เห็นใจผมด้วยนะครับก็ โอ้ยกูแพ้แล้วท่านผู้ชม ท้อแท้ว่ะ ท้อแท้ว่ะท้อแท้ว่ะ มานะผมท้อแท้มากไปเล่นในบ้านแบบยุงกัดท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมผมดูแล้วนะคลิปน่าจะจบป้อมแตกป้อมผมแตกแน่ๆเลยที่ผมมาเล่นในบ้านเพราะยุงกัดนะครับ
ของปิดนี่
ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับเพราะผมจะแพ้เพื่อนแล้ว <laughs> แพ้แล้วอ่ะเออผมเล่นกาเองพอจบคลิปที่กูน่าจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็ทบทวนสติ ทำไมตัวเล่นกาเลือกเกิน มา เวียเหมือนจะอยู่ตรงนี้แหละทำไมแม่งพอมาในบ้านเน็ตดีขึ้นวะเฮ้ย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 มามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะมาเอาตรงนั้นนะครับผมรู้แล้วผมก็จะใช้แบบนี้แล้วก็มันก็จะมึนงง ทำแบบนี้นะครับมาดูดุเดือดมากดื้อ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  ท่านผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยผมหาที่ที่เน็ตดีที่สุดในบ้านผมแล้วนะ คือผมแพ้ผมโดนจบป้อมอ่ะดูยังไงใครๆก็เชียร์ ฝั่งเวียแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมโดนจบป้อมสูงมากๆถ้าไม่ติดว่าเน็ตกูเนาะแม่งมันกว่านี้อีกท่านผู้ชม วันนี้ก็ไม่ที่ผมไม่อยากถ่ายที่ถ่ายช้าเพราะมันเป็นวันที่มันไม่เหมาะเล่น อาร์ พี จริงๆอ่ะ แต่ผมก็จะทำเพื่อคนดูนะท่านผู้ชมก็กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ด้วยนะ
ไม่พอละค่ะ
ท่านผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
เอาเอา
มา มามามาเอออื
เท่าไหร่แล้วนะนับดูกี่ใบ
มกูโกรธนะเมื่อกี้ กูโกรธมึงนะอ้าวกูโกรธนะ
หนึ่งสอง
โกรธแล้วนะ
สามสี่
แต่ผมก็เล่นขำๆแหละผมไม่ได้โกรธจริงหรอกเพื่อนๆก็รู้อยู่ผมทำขำ เอาฮาเออ entertain คนดูเอา entertain นะครับ เฮ้ยเวียก็โหดอยู่นะ ผมแพ้ท่านผู้ชมผมแพ้ คือตัดดีกว่าท่านผู้ชมดูโอ้เลยผมต้องชนะเพื่อนผมคนนี้ได้ เอ็ก็มีไอ้บอลป้อมกูจะแตกท่านผู้ชม อันนี้ผมยังไม่ยอมตาย ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะกูเครียดหยอกท่านผู้ชม ชามีเน็ตหนึ่งฟอร์ดไอ้เน็ตเวน คลิปนี้แม่งยาวนานมากไม่สนับสนุนให้เล่นนานนะมันเสียเวลาเออมาแตกซะ แตก มันมีการเกิดบอกว่านั่นไงกูว่าละเวีย แม่ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมเลอะเกิน หรอกไม่ได้เหลี่ยมหรอกมันเป็นปกติแล้วค่อยต้องอดแต่เกิดดิบ้าบอจริงนั่นแหละนะ จบป้อมเขาเลยละกันตีนิดนึงตีขู่ จบอะไรเงี้ยตีขู่ครับ ตีขู่ครับเฮ้ กูขอชนะตาหนึ่งเถอะเพื่อน ไม่ได้เตรียมนะนี่ไม่รู้ใครชนะนะแต่เราเล่นกันเพื่อหานะครับบอกไว้ เขาเรียกว่า Black Panther หมด แพ้หลาย อี พี ละ ก็น่าจะเห็นกูว่าเหมือนกับตัวประกอบบอทอะไรเงี้ย Dirty is what the body บ้านนี่แหละอืม ไปเก็บเลือดก่อนแม่งจะไม่รอดเอา นะกูวิ่งออกกำลังกายเลยท่านผู้ชมอ่ะเมื่อกี้โดนขิงยืนรอเลยก็ได้มา เดี๋ยวแคปไปทำปกคลิปละกัน Daddy บอไอรอดิบอไฮดดี้ดูดูบอไฮ อืม จะมาจบป้อมกูเหรอเพื่อน ต้องใช้แผนเหลี่ยมกับมันบ้างละไอ้เหี้ยนี่ <laughs> เราเล่นกันเอาฮานะท่านผู้ชมไม่ต้องคิดมากนะผมที่ผมพูดไปมันเป็นความตลกตลกของผมใส่ความ entertain และความโกรธ อะไรไปนะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องคิดมากนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ช่วยดูช่วยเชียร์อะไรพวกนี้ก็ พอนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง say hi bye ครับ